เรียบร้อย มีคนอาบน้ำในห้องน้ำ เป็นบ่อเลือดด้วย นี่กำลังจะเล่นอะไรเฮ้ย โอ้โห บิวกันอย่างไม่เข้าเลย พวกเราไม่ทางหนีพ้น สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วครับ วันนี้เราอยู่เกม ScareBNB ฮะ ผมไม่รู้ว่า บี เอ็น บี มันย่อมาจากอะไรฮะ เพราะผมก็ไม่รู้คำย่อของมันฮะ ขนาดในหน้าเว็บเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันย่อมาจากอะไร แต่มันต้องเป็นอะไรที่แย่ๆมากๆฮะ ใช่นะฮะ มันน่าจะเป็นเกมแนวที่เราจะรับบทเป็นคนหนึ่งฮะ ที่จะต้องเข้าไปอยู่บ้านของใครสักคนหนึ่งฮะ โดยที่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใคร แล้วเราจะได้รับความรู้สึกว่าบ้านหลังนั้นรู้สึกยังไงที่เข้าไปอยู่ฮะ แล้วเกมนี้เป็นเกม First Person ฮะ ที่เป็นแนว พี เอส วัน ฮะ เป็นแบบ classic horror ด้วยที่แบบเป็นภาพช็อตๆๆหรือว่าอะไรสักอย่างฮะที่แบบเก่ามากๆอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็จะได้เข้าไปอยู่ในนั้น รวมถึงทั้งการแก้ puzzle หรือหลายๆอย่างภายในบ้านให้เสร็จและหาทางออกและให้รู้ได้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ที่รู้คือมันมีบางอย่างเกิดขึ้น โดยที่เรานั้นจะต้องเผชิญกับมันฮะ มาแล้ว และเกมนี้เขาไม่มี save นะ มันก็ไปปกติบอกว่าหลายๆเกมเกมอินดี้ส่วนมากไม่ค่อยมี save ฮะ เราจะต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เกมน่าสนใจมากฮะ นี่ผมจากโลกอนาคตนะ ถึงแม้คลิปนี้ลงไป ผมก็จะกลายเป็นอดีตไปแล้วฮะ ใช่ฮะ นี่ช่วงตัดนะครับ ตามจริงผมต้องมาแปลให้นะ เพราะว่าในตัวที่ผมอ่านไปมันไม่ได้แปลฮะ เพราะว่าคืออ่านอ่านไม่ทัน เออ หาคำแปลบางหลายๆคำแปลไม่เจอฮะ แล้วก็แปลไม่ถูกด้วยครับ ผมเลยต้องมาแปลให้ฟังฮะ ครับ ในกลางปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้มีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Narcissus Industry ฮะ ได้ขุดไอเดียขึ้นมาฮะว่าเราจะมีแผนในการเปลี่ยนการท่องเที่ยวเป็นแบบใหม่ฮะทำให้มีประสบการณ์ในการเที่ยวที่มันแตกต่างออกไปฮะ โดยการที่ทำให้คนที่ระหว่างเที่ยวนั้นที่แบบไปเที่ยวไปไหนไปเที่ยวฮะ ได้มีการเช่าบ้านฮะของบุคคลที่เป็นเจ้าของจริงฮะ ก็เหมือนการเช่าบ้านปกติฮะ แต่ว่าแตกต่างที่ว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเฉยๆฮะ แต่ว่าเขาจะให้เราเข้ามาอยู่ด้วยครับ ก็คือคนที่ไปเที่ยวให้เข้ามาอยู่กับคนเจ้าของบ้านที่อยู่อยู่แล้วอะเออ เราสัญญาได้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ในการท่องเที่ยว และรับรองได้ว่ามันจะต้องดีมากแน่ๆ แล้วธุรกิจนี้ฮะ เดี๋ยวว่าไอเดียนี้ได้ผลตอบรับเป็นอย่างมากฮะ และเริ่มมีการ test แล้วด้วยในการใช้จริง หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นฮะ ผ่านมาสองเดือนแล้วฮะ ได้มีการขุดคุยหรือมีเศษซากของข้อมูลบางอย่างฮะหลุดออกมาฮะ ได้พบว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นฮะ แล้วเราได้ฟุตเจอ footage หนึ่งที่ที่ถูกเก็บกู้มาได้ฮะ จากผู้เช่าบ้าน home home footage น่าจะประมาณแบบเออคนที่แบบเหมือนเราแบบอัดคลิปเล่นเฉยๆฮะ เออ กู้คืนกลับมาได้หน่อย แล้วถูกปล่อยในที่สาธารณะสาธารณะฮะทำให้มีการตั้งคำถามกันเกิดขึ้นฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ตัวของเราหรือตัวเราที่กำลังเล่นฮะ ก็คือผมนั่นแหละ จะได้รับบทเป็นบุคคลผู้ต้อง ผู้ต้องหายไปหรือเกิดบางสิ่งบางอย่างฮะได้เป็นคนๆนะแล้วว่ามันเกิดอะไรกับเขากันแน่หรือบ้านหลังนั้นฮะนั่นแหละฮะนั่นคือสิ่งที่ผมแปลได้ฮะถ้าเกิดผิดประการใดของข้อผมก็ขอประทานโทษด้วยฮะนี่คือรอบคอบสุดๆแล้วแล้วให้ไม่ให้ติดขัดสุดๆแล้วฮะครับ อือหือเสียงคือมันไม่มีที่ปรับ option ให้ฮะ ทำให้เสียงในหูฟังผมมันดังมาก ScareBNB อ๋อนี่เหรอคือเขาให้เรามาอยู่แบบ เป็นโครงการอะไรสักอย่างฮะแล้วให้เรามาอยู่บ้านขักใครก็ไม่รู้ฮะ โอเคใช่ไหมถูกไหม ถึง tenant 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 เป็นเป็นผู้เป็นผู้เช่าว่าหรืออะไรวะขอบคุณนะที่เลือกเราอ่ะการท่องเที่ยวของคุณนั้น from home home away from home เดี๋ยวนะถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อหน่อยนี่ใช่แล้วนี่มัน far from home นะไม่ใช่หมายถึงว่า home away from home มันเป็นชื่อโครงการวะเออจากบ้านสู่บ้านรอให้คุณต้อนรับอยู่ มันเอาเอ็กซ์ต้ามันเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณมากเลยนะแล้วก็เราด้วยนี่พวกเรานั้นได้วางกุญแจไว้ข้างหน้าห้องนะเฮ้ยข้างหน้าบ้านนะอยู่ในกล่องอ่ะมันล็อกอยู่ในกล่อง ไปหาได้เลยอ่ะจากเรเลล เรเลลนี่มันบันแถวบันไดปะเอาง่ายคือเขากำลังขอบคุณมากๆเลยแล้วเขาบอกว่าขอโทษด้วยนะที่บางทีไฟมันจะไม่มันอาจจะเสียนิดหน่อยอ่ะ มันมีปัญหาเรื่องสายไฟอะไรงี้อ่ะมันเก่าแค่นั้นเองอ่ะแต่สบายใจได้เลยอ่ะแต่บอกเลยก่อนนะอย่าออกไปด้านนอกบ้านอ้าว แต่กูอยู่ด้านนอกบ้านแล้วไง อ๋อนี่ครับกุญแจ กุญแจนี้ป่ะ แต่ก่อนเข้าบ้านกูต้อง key lock pad ก่อนไอเวน เดี๋ยวนะนี่มันบ้านประเภทไหนอะ อ๋อเกม puzzle puzzle ไงฮะเขาแบบต้องให้เราแบบ มาแก้แก้ไขปัญหาก่อนไง ไงผู้เข้าบ้านผู้มาเยือนผู้เจ้าของบ้านผู้ผู้เช่าเออ คุณคงได้เห็นแล้วสินะว่ามันมีกุญแจล็อกไว้อยู่อ่ะ มันมีกุญแจล็อกไว้ที่ shed ฮะที่ห้องเก็บของ คือจะต้องหา เอาหาอะไรมาปลดนั่นแหละ แต่ช่วงโชคดีนะเวลาเนี่ยอ๋อ puzzle มันเกี่ยวกับสีไม่ต้องห่วงนะมันเป็นคลาสสิกเป็นล็อกคลาสสิกน่ะง่ายๆเลย เกี่ยวกับกุญแจนะ คุณจะรู้ได้ว่ามันจะเป็นอิเล็กทรอนิกมันจะเป็นคีย์บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ อ๋อ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าไอ้ที่ล็อกอ่ะแป้นแป้นต่างๆมันจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเอาไว้กันแบบว่าเพื่อทำให้บ้านของเรามีความปลอดภัยสูงขึ้นนะฮะสำหรับผู้ที่มาเที่ยวหรือว่ามาเยือนฮะ ที่เป็นการรับรองถึงบริษัทที่เราจะมีต่อให้ลูกค้าฮะอืมประมาณนั้นเลยฮะ นานไม่ได้ฮะคุยนานไม่ได้หรืออ่านมาไม่ได้ฮะไม่ใช่หรอกกูปวดแสบปวดหู เข้าไม่ได้กูต้องหากุญแจก่อนล็อกบล็อก อ๋อนี่ไง สีอยู่ตรงนี้ฮะง่ายๆเลยฮะ น้ำเงินแดงเหลืองเขียว เอากดตรงนี้เลยได้ไหมไม่ได้ต้องไปกดข้างล่างฮะ น้ำเงิน แดง เหลือง เขียว เรียบร้อย สามหนึ่งสี่เจ็ดฮะ ได้แล้วกุญแจ เขายัง เขาได้แล้วฮะ โอ้โห สบายหูขึ้น เยอะเลย โอเค ได้ ได้ไฟฉายแล้วฮะ ในที่สุดกูก็ได้ไฟฉายแล้ว นี่มันเทศกาลแล้วนะ ทำไมเขาถึง เหมือนมันมีอะไรพูดข้างในด้วยเหรอ บอก not the shower ไม่ใช่ในห้องน้ำเหรอ นี่กูมาเที่ยวใช่ไหม นี่กูมาพัก กูต้องมาเล่นเกมอะไรในบ้านหลังนี้อีกเนี่ย นี่มีเครื่องคอมให้กูด้วย โอ้ย เฮลเย่ยอดไปเลยมี พี เอส หนึ่งด้วยงั้นเหรอ บางทีที่นี่ก็ไม่ได้แย่นะ ถามจริง เอ็งรู้ได้ไงว่าแย่หรือไม่แย่เพื่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีอะไรด้วยอ่ะ มันเหมือนเป็นประตู เหมือนเหมือนประตูกั้นอะไรสักอย่างฮะ ไม่ มันเหมือนเอาไว้กั้นอะไรสักอย่างฮะ ที่กั้นนั่นแหละ เอาห้องน้ำ ไม่ใช่ห้องน้ำ โอเค เปิดไว้เพื่อความปลอดภัย โถกี้ เปิดไฟฮะ โอเค บ้านจะได้สว่างไง อะไรอ่ะ ไปเอากระเป๋าที่ลายท้ายรถฮะ โอเค กระเป๋าที่ท้ายรถปิดบ้านไว้ด้วย เพื่อความปลอดภัยฮะ อย่ามีใครเข้านะ อย่ามีใครเข้า ได้แล้ว เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนั้นฮะ อ้าวหายไปแล้ว What the hell นี่ฉันมาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย ใครไม่รู้จะมาเยือนบ้านเรา แต่ที่แน่ๆคือมันมีคนมาเดินเล่นแล้ว ฉันคิดว่าฉันคงเอาของมาจากรถหมดแล้วอ่ะ ฉันคงต้องไปอุ่นอาหารก่อนอ่ะ แล้วก็ดูทีวี โอเค อุ่นอาหาร ความปลอดภัยของเรานั้นอยู่ที่การอุ่นอาหาร แล้วก็การล็อกบ้านฮะ แต่บ้านเราไม่ได้ล็อกไง อืม รอจนกว่าอาหารมันสุกฮะ ผมบอกตรงว่าการเลือกเกมนี้มาเล่นนี่มันก็จะดูลำบากใจผมหน่อยครับ เพราะไม่มีที่ปรับเสียงให้อ่ะ แต่เออทำไงได้เราหมดมุกแล้วอ่ะ โอเคไปเปิดทีวีต่อฮะ แฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห ยอดเลยอ่ะ บักบันหนี การ์ตูน การ์ตูนขี้เกียจสมัยก่อน นี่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  โอ้โห ผมชอบชอบดูมากเลยบักบันนี่สมัยก่อนอ่ะ <laughs> ฟันหลุด ผมจำภาคภาษาไทยไม่ได้อะแต่ผมเคยดูตอนเด็กๆอะหลายๆคนน่าจะเคยดูแล้ว แต่เชื่อว่าเด็กสมัยนี้ไม่เคยดูฮะ <laughs> เมื่อก่อนชอบมากแล้วการ์ตูนเรื่องนี้แม่งโคตรคลาสสิก จบแล้ว จาก ซี ซี การ์ตูนใช่แล้ว ซี ซี การ์ตูน กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมกูก็ไม่รู้ แต่ยัง อ๋อ กูต้องนั่งด้วย อ๋อ กูต้องนั่งเด็กด้วย นี่ฮะ Warner Brother Picture ฮะ Warner Brother Picture What เสียงอะไร What เป็นคือมันเหมือนมีใครทำทำอะไรบางอย่างบ้านเราฮะ ต้อง อ๋อ ไฟแตกเหรอ ต้องไปเอาไลโบที่เช็ดฮะ ก็คือที่ห้องเก็บของ อ้าว โอ้โห อะไรวะเนี่ย บ้านนี้ความปลอดภัย ขนาดไฟ อ๋อ เขาบอกแล้วไงว่าไฟ ไฟบนหัวนี่มันเสียฮะ โอเคไปเอา แต่กุญแจเราไม่มีนะ เปิดไม่ได้ คำใบ้คือ sometimes error are on purpose เอ็ม จี เอ็ม ที ป่ะวะ มันเป็นล็อกแบบพิเศษครับ แบบ ไฮเทค ไฮเทคโนโลยีฮะ ที่แบบว่าเล่นเสียงปุ๊บ มันก็จะเปิดให้ครับเกิดเล่นถูก What the fuck แล้วกูต้องมาเล่นอะไรอย่างงี้นะ ไม่มี ไม่ใช่ว่ะ A B C D E F G ถูกไหม ไม่ใช่เหรอ A B C D E F G ไม่ใช่ว่ะ มันเป็นคำใบ้ฮะ ตอนนี้ผมเอาหูฟังออกไปแล้วนะ คือแบบปวดหูมากครับ เสียงมันดังมาก มันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วยฮะ คืออะไรวะนะ มันคืออะไรข้างในไม่รู้ฮะ เหมือนข้างในมันมีแสงฮะ แล้วมันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างข้างข้างในนึงฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เปิดได้แล้ว เขียนคำว่า face ไปได้เลยฮะ แสดงว่าหน้า มันแปลว่าหน้าฮะ face แล้วมันได้ยังไงอ่ะ อ้าว แต่ประเด็นคือกู อ๋อ กดตัว C นั่ง What the hell ได้ได้ไงวะ คือมันเป็นคำเดียวที่ผมน่าจะนึกออกฮะ เปิดไม่ได้ ประตูเหมือนมีอะไรกั้นอยู่ แต่ก็มีแสงข้างในออกมานะ โอ้โห กูอาจจะหลุดพ้น กูกว่าจะหลุดพ้น คิดอะไรไม่ออก บอกไม่ถูก อ่ะ เปิดแล้ว พร้อมกับเสียงแม่งดังชีพหาย อ่า มีพั่ว มีของ มี นี่ เหมือนแม่ง มีคนพีคออกมาฮะ แต่กูไม่เห็น กูมองไม่ทัน แต่เสียงบ่งบอกแน่ฮะ โอ้โห ปวดหัวเลย แค่คำใบ้เดียวกูก็แทบจะลงไปนอนแล้ว อ่ะได้ยัง ฮึบ แล้วเปลี่ยนไงอ่ะ อ๋อไม่ถึงไฟนี่เหรอ อ่ะได้ยัง เรียบร้อย มีคนอาบน้ำในห้องน้ำ เป็นบ่อเลือดด้วย นี่กำลังจะเล่นแหละ เฮ้ย what the fuck จะเล่นแหละกู หือ ริน ลิง แหวน What the hell แล้วแหวนอะไรวะ
Hello?
ฮัลโหล วัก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 อะไร ไม่รู้
Hello, someone there?
มีใครอยู่งั้นน่ะ อุ้ย อื้อหือ นี่กะจะขู่กูแตกเลยวะเนี่ย What What อะไร มีคนเหมือนพยายามเข้าประตูฮะ What อะไร อ๋อให้เราซ่อน อือหือ เสียง คือเสียงมันดังมากฮะ มีคนมา ไหนวะ ทางนั้นจากทางนั้นฮะ แม่งกำลังเล่นเกมเลยกูปะเนี่ย เข้าไปแล้ว มีเสียงหมาด้วย หมาบ้านกู ไม่ใช่ หมาจากข้างนอกฮะ ไม่ใช่หมาบ้านผมฮะ ไปแล้วใช่ปะ ออกไปแล้วฮะ ห้องนี้เปิด โอ้โห เนื้อสดๆ พร้อมกับโน้ต ที่อ่านไม่ออกฮะ สัญญาได้เลยว่ามันเริ่ม โอ้โห กูเกลียดเสียงเกมนี้จริงๆ สรุปคือ มีคนหายตัวไปสามคนที่นี่ฮะ คนแรกนะ มันน่าจะแบบว่ามันเรียงตามคนป่ะ คนที่หนึ่งคือข้างบนสุด คนที่สองคืออันคำ อันตรงกลางฮะ คนที่สามคือข้างล่างฮะ ผมไม่รู้ว่า เอส เอ แอล นี่มันแปลว่าอะไรนะ มันเป็นคำย่ออะ มันน่าจะเป็นคนที่ถูกจับมาแหละ ถูกไว้เขียนอะไรอย่างงี้เปล่าโน้ตอะ อืม โอ้โห มีขวาน มา มา มีคนถ่ายรูปกูด้วย กล้องอยู่ดีก็ถ่ายเอง นี่กูบวกหมด มา กูมาพักแรมที่นี่เพื่อมาพักผ่อน แต่กูต้องมาเจออะไรกันอย่างนี้เนี่ยนะ เออ มาเด้ to be continue อุ้ย เสียงก็ดังชิบหาย <laughs> เสียงก็ดังแล้ว ออกมาให้กูด้วย ออกมาด้านนอกให้กูด้วย ขอบคุณที่รักกันฮะ จบแบบแปลกๆไม่พอ ยังมีอะไรที่กระทุ้งหูกุ้ย ครับ นี่คือ ScareBNB แล้วกูไม่ออกด้วย กูให้อยู่เห็นหน้านี้เลยแบบชัดๆเจงเต็มฮะ นี่ฮะ หน้าของเกมเนี้ยฮะ ตามจริงผมก็ไม่ได้อยากจะว่าของเกมเนี้ยเป็นเกมนี้เขาก็เหมือนทำออกมาแบบไอ้นี่เฉยๆอะฮะ แบบว่าคือทำออกมาลองเล่นเฉยๆอะไรเงี้ย เออ มีฟงมีฟิก เขามีฟงมีฟิกมีแก้บงแก้บั๊กให้แล้วอะ แต่ว่าข้อเสียของเกมนี้ก็คือแบบเสียงมันดังฮะ ถ้าเกิดแบบใช้หูฟังแบบโทรศัพท์ฮะ มันลดไม่ได้ไง แล้วมันก็แบบทำให้หูแบบแสบได้ตอนที่นี่นั่นแหละ ผมเลยแบบว่าตอนเล่นแล้วรู้สึกเมามาก ก็ ใครคิดว่าไงมันดูน่ากลัวหรือเสียงมันในนี่ยังไงก็ ผมก็ดีใจด้วยฮะ ที่คุณเป็นหนึ่งในคนที่กลัว แต่ดีใจด้วยฮะว่าผมเป็นหนึ่งในคนที่รำคาญเกมนี้ฮะ เพราะเสียงมันดังมาก แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ที่มันเร็วไปมากเลยฮะ โดยที่ผมยังไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเลยครับ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ ผมเหนื่อยแล้ว ขอไปนอนดีกว่าฮะ บ๊ายบาย